ขณะนี้นะครับข่าวด่วนนะครับที่เรียกว่าแทรกเข้ามานะในระหว่างสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยนะครับก็คือการก่อกบฏนะครับโดยกลุ่มวากเนอร์นะครับก็มารู้จักกลุ่มวากเนอร์นะครับกันนะนักนักรบรับจ้างเนี่ยนะครับนะเป็นใครมาจากไหนนะครับกลุ่มวากเนอร์เนี่ยนะครับก็เป็นกลุ่มนักรบรับจ้างนะซึ่งไม่ใช่เป็นทหารอาชีพหรือว่าทหารที่ขึ้นอยู่กับรัฐบาลโดยตรงนะครับแต่ทำงานรับจ้างรับเงินนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็มาจากนะทหารเก่าอ่ะหรืออดีตทหารนะบางส่วนก็เรียกว่าเป็นพวกนักโทษนะ นะก็คือพวกเดนตายอ่ะนะพวกที่พูดง่ายๆคือชอบ ต่อสู้นะความรุนแรงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มวากเนอร์จึงเรียกว่าเป็นแหล่งรวมนะครับของพวกเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะนักรบเดนตายนะหรือว่าพวกรุนแรงนะก็ว่าได้จึงมีความสามารถนะครับในการต่อสู้สูงนะครับเขาบอกบางทีทหารอาชีพนะทหารที่อยู่ในประจำกองทัพรัสเซียเนี่ยนะครับก็อาจจะยังสู้ไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะเนื่องจากว่าความ เอ่อกล้าบ้าบิ่นอะไรประมาณนี้นะเนื่องจากว่านะเคยทำสิ่งที่ผิดอ่ะนะแล้วก็ติดคุกมาก็มีนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองจากสิ่งที่เห็นก็เรียกว่าไม่ใช่ทหารอาชีพนะที่มีวินัยนั่นเองนะครับ คราวนี้เนี่ยนะนักรบกลุ่มนี้ก็รบเก่งนะมีผลงานนะไปรบนอกประเทศอย่างในซีเรียนะรบต่อสู้กับกลุ่มไอซิสนะครับ ก็นี่แหละครับถ้าไม่ใช่ทหารอาชีพไม่ใช่ทหาร นะที่รับใช้ชาตินะประจำกองทัพจริงๆเนี่ยบางทีรบไปรบมานะผลประโยชน์ส่วนตัวกับผลประโยชน์ชาติเนี่ย ก็แยกกันไม่ออกนะว่าผลประโยชน์อะไรดีกว่านะอะไรถูกต้องกว่านะครับรบไปรบมาเนี่ยก็เกิดความขัดแย้งกับทางด้านกลาโหมของรัสเซียนะกลุ่มวากเนอร์นะเมื่อไปสู้รบในยูเครนนะก็หลายครั้งหลายหนนะครับ ก็จะมีการโจมตีไปที่ทางรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียนะครับพลเอกเซอร์เกย์ชอยกูนะครับนะก็ไม่ชอบหน้ากันนั่นเองนะครับ หัวหน้าของกลุ่มวากเนอร์ก็คือ พริโกซินเนี่ยแหละครับนะซึ่งก่อกบฏนะในรัสเซียในขณะนี้นะครับซึ่งจริงแล้วสนิทกับปูตินนะแต่ว่า เเขาเรียกว่า เริ่มมีความเห็นนะที่ไม่ชอบใจนะก็เริ่มก้าวร้าวมาขึ้นเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายเนี่ยก็รวบรวมสมัครพรรคพวกแล้วก่อกบฏ ซึ่งปูตินก็ออกมาให้ถ้อยแถลงนะกับประชาชนว่าลักษณะแบบนี้คือการทรยศชาตินะเป็นการหักหลังประชาชนหักหลังชาตินะครับในท่ามกลางสงครามนะครับ มันกลุ่มวากเนอร์นะครับจากนะบรรดานะนักโทษเดนตายก็ได้นะครับนะกลายไปเป็นนักรบเพื่อชาตินะครับนะได้เงินเดือนได้รับเกียรตินะนึกภาพนะครับเปลี่ยนจากนักโทษเดนตายเนี่ยนะครับนะที่ติดคุกติดตารางเนี่ยไปเป็นนักรบเพื่อชาตินะเพื่อแผ่นดินนะมีเงินเดือนด้วยนะนะให้ครอบครัว แต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยไร้วินัยขึ้นมานะเนื่องจากว่าขัดแย้งกับกองทัพ นะต้องการรบนะบู๊ ตะบี้ตะบันนะรบตามใจชอบเนี่ยนะครับนะก็อาวุธบำรุงอะไรมาไม่ถึงก็ไม่พอใจก็เกิดการขัดแย้งกับทางด้านกองทัพรัสเซียเนี่ยนะครับก็ออกมาเอะอะโวยวายเป็นการใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะจากนักโทษเป็นนักรบเพื่อชาตินะวันหนึ่งนะถ้าไร้วินัยมากๆเข้ามาเข้าด้วยความเรียกว่า ความเก่งนะความมั่นใจตัวเองสูงมากนะความก้าวร้าวที่เกิดขึ้นเนี่ยไอ้ความไร้วินัยก็สามารถเปลี่ยนนะครับนะจากไอ้นักรบเพื่อชาติไปเป็นกบฏติดอาวุธทรยศชาติในที่สุดได้เหมือนกันซึ่งผมก็ติดตามสถานการณ์ดูนะดูถ้อยแถลงจากปูตินก็ดูเหมือนว่าปูตินจะเลือกชาติเป็นอันดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดี ถ้ากลุ่มวากเนอร์นะครับยังไม่วางอาวุธเนี่ยนะมันจะเปลี่ยนสถานะทันทีนะครับจากนักรบเพื่อชาติจะกลายเป็นกบฏของชาติและจะถูกการปราบปรามอย่างรุนแรงนะครับท่ามกลางสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนในขณะนี้นะซึ่งต้องบอกว่าติดตามสถานการณ์แล้วกัน นะเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ต้องบอกว่ามันอยู่ในช่วงสงครามซึ่งถ้าผู้นำอย่างปูตินเนี่ยไม่สามารถจัดการได้ นะครับนะก็ ก็ทำให้ระส่ำระสายทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือโทษนะครับถ้าเรามองเห็นนะโทษของพวกสู้เก่งรบเก่งแต่ไร้วินัยนะก็เหมือนกับนักโทษเดนตายแหละครับนะเส้นบางๆถ้าไม่มีวินัยแล้วนะไม่ได้รบเพื่อชาตินะมองภาพใหญ่แล้วรบตามใจชอบก็สร้างปัญหาได้เช่นกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ